ดูปฏิบัติการตรวจค้นยาเสพติดกันหน่อยนะคะ ใช้คำว่าเกินล็อตใหญ่
อืม
ใช้คำว่ามหึมา
โอ้
ก็ไอซ์อะสามร้อยกิโลกรัมอะปกติเราเรา
ครับ
เป็นกรัมใช่ไหมหน่วยเป็นกรัมนี่ก็ว่าเยอะพูดกันเป็นกรัมอ่ะนี่สามร้อยกิโลกรัมอะค่ะสกัดจับกันได้นะคะผลงานของเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดแพร่คุณผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะว่าเกิดขึ้นยังไงนะคะสำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเกือบเกือบตีสี่ของวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจเรียกขอตรวจค้นรถกระบะตู้ทึบสีขาวทะเบียนสระแก้วมีนายพลวัตเป็นคนขับก็พบที่บริเวณตู้ด้านหลังเนี่ยมีกระสอบสิบสี่กระสอบก็เปิดออกดูด้านในนี่เป็นไอซ์บรรจุอยู่กระสอบละยี่สิบสี่ก้อนก้อนละหนึ่งกิโลกรัมรวมทั้งหมดสามร้อยสามสิบหกกิโลกรัมคุณผู้ชมคะก็สอบปากคำนายพลวัตให้การว่าจริงๆเนี่ยมีรถนำอีกสองคันอ้าวพอรู้ว่ามีรถนำอยู่อีกก็เลยประสานไปยังพื้นที่ใกล้เคียงให้จับกุมรถต้องสงสัยจนสามารถไปจับกุมรถนำทั้งสองคันได้สกัดจับกันได้นะคะก็สามารถรวมตัวรวบมาทั้งหมดผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยรวมนายพลวัตด้วยก็เป็นสามคนนอกจากนี้นายพลวัตเขาให้การว่ารับจ้างขนไอซ์จำนวนเนี้ยมาจากเชียงรายเพื่อไปยังในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีได้รับเงินค่าจ้าง
พูดกันเป็นกรัม เออ
หนึ่งหมื่น บาทต่อครั้งยอมรับว่าทำมาแล้วสองครั้ง ก่อนหน้านี้ปกติจะรับจ้างขนส่งสินค้าอยู่แล้วก่อนจะได้รับการติดต่อให้มาขนยาเสพติดก็นัดให้ไปรับของที่ข้างทางที่ผู้ติดต่อจะส่งพิกัดมาให้แต่มีบางจุดที่ยังให้การไม่ตรงกันค่ะเจ้าหน้าที่ก็แยกสอบนะคะทั้งสามคนสอบกันละเอียดเลยเพื่อขยายผลจับกุมเครือข่ายที่เหลือมาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไปค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ